คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ใครได้รับความรอด ลูกาบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มีคนหนึ่งมาทูลถามพระองค์ว่า ท่านเจ้าข้า คนที่รอดนั้นมีจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นหรือ พระองค์ตรัสกับเขาว่า จงเพียรพยายามเข้าไปทางประตูที่คับแคบ เราบอกท่านทั้งหลายว่า แม้คนจำนวนมากพยายามจะเข้าไป แต่จะเข้าไม่ได้ อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ลูกาบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด
พระเยซูตรัสว่าคนมากมายจะแสวงหาความรอด แต่พวกเขาจะไปไม่ถึง มีหลายสาเหตุที่คนเหล่านั้นไปไม่ถึงความรอด แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะพระองค์ปฏิเสธพวกเขาหรือหวงแหนความรอด เพราะความรอดมีเหลือล้นสำหรับทุกคน ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมติตัสบทที่สองข้อสิบเอ็ด พระองค์ปรารถนาให้ทุกคนได้รับความรอดและกลับใจใหม่ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสองเปโตรบทที่สามข้อเก้า การรับความรอดเรารับความรอดด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยการทำดีของเรา เพราะว่าความรอดเป็นของประทานจากพระเจ้า ที่ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถจ่ายราคาซื้อมาได้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อสิบห้า แต่การยึดความเชื่อไว้ต้องมีการลงแรงอยู่บ้าง เราต้องต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อยึดความเชื่อนั้นไว้ ดังที่พระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบสองกล่าวไว้ว่า จงต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อจงยึดชีวิตนิรันดร์ไว้ให้มั่น คือชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้ท่านไปรับ การรับเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า เชื่อในความดีของพระองค์คือสิ่งที่ช่วยให้เรารอด ไม่ใช่ด้วยความดีของเรา และมารซาตานพยายามอย่างหนักที่จะทำลายความเชื่อนี้ เราเองต้องต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อรักษาความเชื่อของเราไว้เสมอ ความรอดที่แท้จริงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงความคิดเฉยๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงความเชื่อและหัวใจมีหลายคนที่คิดว่าการไปคริสตจักรและการมีส่วนร่วมกับคริสเตียนนั้นทำให้พวกเขาได้รับความรอด หลายคนคิดว่าพวกเขาเป็นคริสเตียนเพราะว่าพ่อแม่ของพวกเขาเป็นคริสเตียน แต่ความรอดคือการที่เรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า คุณไม่สามารถรับความรอดเหมือนรับมรดกบนโลกนี้ได้ คือมีสิทธิ์รับเพราะคุณเกิดในครอบครัวของคุณเอง สิ่งที่คุณต้องทำคือการบังเกิดใหม่ถึงจะรอดได้คนที่หิวและกระหายความชอบธรรมก็เป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้อิ่ม ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อหก ผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อสิบสาม ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องที่จะยึดมั่นในความเชื่อนี้อย่างมั่นคง
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรอดที่ทรงประทานให้กับเราโดยพระคุณของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับความรอดที่ทรงประทานผ่านพระเยซูคริสต์ ขอให้ลูกดำเนินชีวิตอยู่ในพระพรแห่งความรอดนี้เสมอไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน